สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Ugly duckling นะคะ อยู่ที่แถวๆที่ทำงานเรานะคะ ที่กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะคะ วันนี้นะเรามากินอาหารกัน ขอบอกว่าที่เนี่ยมีอาหารหลายสัญชาติมากคุณมีอะไรบ้างคะ
โอ้ ยุโรปอีสานไทยนะมีครบเลย
เออใช่มีครบมากตั้งแต่พิซซ่านะคะสเต็กนะคะแล้วก็อาหารไทยยันส้มตำเลยของหวานก็มีเขาเรียกว่ามาที่นี่นะคะครบจบในที่เดียวเลยนะคะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเราจะไปกินอะไรกันบ้างนะจ๊ะตามมาดูเลยจ้า
สำหรับเมนูที่เรากินไปวันนี้นะก็จะมีผสมกันเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ หลากหลายหลากหลายมาก
ใช่ เอาอย่างที่ถูกใจก่อนไหม
เออใช่อย่างที่ตัวชอบที่สุดคือ
ก็เป็นสเต็ก pork chop ใช่ไหมครับ
เอออันนั้นอร่อยมากเลยอะชอบเหมือนกันเลย
เออ เขาคัดสรรส่วนที่มันติดมันมาดีมาก
ใช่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 
เออราดด้วยซอสน้ำนั่นน้ำเกรวี่เออแต่เป็น
ใช่ใช่บาวเป็น brown sauce ของเขาอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างที่เขาชอบที่สุดดีกว่าเป็นพิซซ่าพิซซ่าที่นี่ก็คือแบบไม่รู้ทำไมมันอร่อยมากเลยอ่ะมันเป็นพิซซ่าแป้งบางแล้วเขาก็แบบอบด้วยเตาถ่านของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
คือเป็นแป้งบางปกติไม่ชอบกินแป้งบางเพราะว่าเรารู้สึกว่ากินพิซซ่าต้องคุ้มต้องกินแป้งหนาแต่ที่นี่คือแป้งบางคือ the best แล้วพิซซ่าที่อร่อยที่สุดดันเป็นหน้า Hawaiian ด้วย
ก็มีสับปะรดใช่ไหมเออ
โอ้ใช่แบบมันอร่อยมากเลยอ่ะเออแต่สับปะรดอ่ะพออบมาแล้วมันก็หวานใช่ป่ะแล้วก็
เปรี้ยวๆ เนาะ
Hawaiian ก็คือทำดีมากแต่ว่าถ้าเกิดเป็นหน้า
<laughs>
meat ก็จะเค็มขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออใช่เพราะเราสั่ง half half เป็น
เนื้อเนื้อเออ
Hawaiian แล้วก็ meat lover เออประมาณนั้น
อย่างถัดมาจะเป็นส้มตำ
ใช่เออส้มตำก็ดีเหมือนกันอร่อยมากเลยอะเพราะว่า
เป็นส้มตำถาด เออ
ส้มตำอยู่ในร้านที่แบบเป็นกึ่งฝรั่งไม่น่าเชื่อว่าจะอร่อยแล้วสั่งส้มตำถาดแบบปูมา
อาจ อาจจะมีแม่ครัวมือดีเออ
เออใช่ก็คือทุกอย่างที่อยู่ในนั้นคืออร่อยหมดแหนมอะไรอีกอะปูอัดแล้วก็เออ
ปูอัด ไส้กรอก
ไม่ใช่ไส้กรอกอะไรนะหมูยอ
เออ
หมูยอแล้วส้มตำก็คือตำมาดีอร่อยมากเลยไม่น่าเชื่อว่าแบบในร้านอาหารฝรั่งก็คือส้มตำก็คืออร่อยด้วย
อ่า
เออถัดมาชอบสลัด
แล้วมีอะไรอีกปะ
จริงๆสั่งเป็นสลัดออร์แกนิกมาแต่ว่าน้ำสลัดอะอร่อยมากเป็นครีมงาหอมมากแล้วก็น้ำสลัดทำออกมาได้ดีก็คือรวมกันก็คืออร่อยเลย
ส่วนผักสดมาก
ใช่ใช่เพราะว่าเขาเอาผักของเขาเองอะไรเงี้ยแล้วก็อันที่อร่อยอีกก็มีอะไรอีกอะ
ๆสลัดแซลมอน
ยำแซลมอนยำแซลมอนเออยำแซลมอนก็ใช้ได้แซลมอนใช้ได้ถือว่าใช้ได้ดีเลยเพราะว่าก็แซลมอนสดเหมือนกันเออผักก็สดอยู่แล้วอะไรเงี้ยอืม
เอายำแซลมอน มีอีกห่อหมกทะเลในลูกมะพร้าว
เธอไม่น่าเชื่อว่าอาหารไทยที่นี่คือแซ่บนะเออแบบเออห่อหมกทะเลคือแซ่บนะอร่อยเผ็ดเผ็ดนิดนึงเออแต่ทำได้ดี
เออ <laughs> ใช่เรามีเนื้อมะพร้าวอ่อนที่เขาขูดมาจาก
ถูกถูก
ในลูกมะพร้าวอ่ะ
เออแล้วก็สามชั้นทอดน้ำปลาสามชั้นทอดน้ำปลาที่นี่ก็คือแบบ
เออ
ทอดมันกรอบมาก เอออัศจรรย์ใจก็คือกรอบมากไม่ได้รู้สึกถึงความถึงตรงมัน
แล้วมันก็ตรงหนังอ่ะน่าจะเลาะออกเลยมันไม่เหนียว
เท่าไหร่ crispy เออมันแบบ
ตรงหนังเขาไม่มี
ที่เออใช่น่าจะแบบไม่ได้มีหนังติดมาเยอะมากก็คือเป็นสามชั้นที่อร่อยมากเลยอ่ะเออ
นั่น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 
ก็คืออะไรอ้วนๆก็คืออร่อยหมดนะคะบรรลุนิติ <laughs> แล้วก็มี
หมดยัง
cheese stick
ชีส สติ๊ก
cheese stick ปกติไม่ค่อยชอบกินแบบเมนูแบบอะไรเท่านี้แบบนี้เท่าไหร่แต่ว่าก็เออก็ถือว่า cheese stick ก็คือทำได้ดี
เออ กัดแล้วชีสเย็บแดะเลย
เออใช่ก็คือแบบอร่อยนะเออใช้ได้ใช้ได้หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วจ้ะเออเพราะว่าสั่งเยอะจัดไม่รู้เหมือนกัน
วันนี้ไม่ได้กินของหวานเดี๋ยวต้องไปกินของหวานต่อที่อื่น
เออ ใช่วันนี้กินแต่ของคาวนะคะก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับอาหารนะคะใครก็อยากมาทานก็มาได้หมดเพราะว่ามีทั้ง
ข้าวหวานเออ
ฝรั่งไทยเออแล้วก็แบบอีสานก็มีครบถ้วนไม่ว่าจะแบบมากับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าก็คือได้หมดน้องๆหนูๆก็มีของกินเล่นอ๋อมีอีกอย่างหนึ่งคือไก่ทอด
ใช่
เรามีไก่ทอดด้วยเออไก่ทอดก็ใช้ได้อร่อยนะคะ
ไก่ทอด อืม ที่นี่จะมีห้องอาหารอยู่สองแบบก็คือแบบที่เป็น indoor แต่มีแอร์นะใครไม่ชอบข้างนอกชอบแบบแอร์เย็นๆก็ข้างในนะส่วนใครชอบบรรยากาศธรรมชาติลมพัดเย็นๆเนี่ยยันบรรยากาศยามเย็นก็แนะนำให้นั่งข้างนอกใช่ outdoor ก็ที่เราพาไปดู
indoor กับ outdoor อืม ใช่ ใช่ outdoor ใช่เออ outdoor เขาก็ทำได้ดีนะไม่ร้อนร่มเย็นเออตรงไหนที่ดูร้อนมากเขาก็เอาพัดลมไปตั้งไว้ให้ด้วยเออโอเค
อืม
โอเคค่ะนี่ก็คือทั้งหมดของอาหารของที่นี่นะคะ
นอกจากอาหารแล้วที่นี่ยังมีโซนที่เป็นผักออร์แกนิกอ่ะเขาปลูกไว้เนาะแล้วก็มีวิวที่สามารถถ่ายรูปคู่เอาทุ่งนาแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับสัตว์สัตว์นี่ก็จะมีพวกเป็ดห่าน
ใช่ ใช่แล้ว เป็ด ใช่แพะก็มีหมูก็มีไก่
เออ มีควายเผือกด้วยนะ
เออมีไก่ด้วยไก่แจ้น่ารักมากเลยอ่ะแต่ว่าเขาก็จะปล่อยออกมาเป็นบางครั้ง
ไก่ ใช่ไก่มันก็จะเดินอยู่ตามรอบๆร้านเนี่ยแหละ
ใช่ใช่ใช่ใครสนใจนะก็คือพาลูกๆมาได้ด้วยก็คือเป็นร้านที่แบบเหมาะกับ
เออ
Family เพราะว่านอกจากจะมาทานอาหารแล้วก็ยังมีสัตว์ให้ดูนะคะมีทุ่งนาด้วยผักก็คือเป็นผักออร์แกนิกแล้วก็เอามาทำสลัดมาทำอะไรก็คือเขาเอามาจากฟาร์มของเขาเองเลยเรียกได้ว่าเฮ้ยเขาเรียกว่าเป็นอาหารที่ดีเออแล้วก็สดจริงอร่อยจริงนะอร่อยด้วยอาหารไทยก็คืออร่อยทุกอย่างอาหารฝรั่งพิซซ่าคือนะ
สดจริงๆ แล้วก็ออร์แกนิกจริง
Hawaiian คือ the best แห่งพิซซ่าที่นี่นะคะฮาวายเอียนคือชนะเลิศ
ๆที่นี่ที่นี่พิซซ่าเนี่ยชนะอย่างอื่นเลย
ถูกถูกชอบมากแบบสเต็กหมูคุโรบุตะอะไรก็คือดีไปหมดเออ pork chop pork chop ไม่ใช่คุโรบุตะเออ
เออ เออ
pork chop คือเลิศมากนะคะ
อ่า
หลายสิ่งหลายอันเราก็เป็นร้านที่เรามากันประจำแถวๆนี้อะไรอย่างเงี้ยใครว่างก็แวะมานะคะ อันเนี้ยเนี่ยต้นอะไรมียาวๆเหมือนงูเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่งูนี่เป็นต้นมะรุมครับผม
มารุมมาตุ้มมารุมมาตุ้ม
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่แล้วอะไรนะแกงส้มมะรุมอ่ะต่อไปเขาคงมีเมนูแกงส้มมะรุมโดยการเก็บมะรุมจากต้นนี้นั่นไงอันใหญ่อันใหญ่ค่ะ
เออ ใช่
อันใหญ่
อาจจะไม่พอนะถ้าเกิด
เออ <laughs> เขาอาจจะต้องปลูกหลายต้นนิดนึง
จะต้องเอาต้นนี้ต้นเดียว
นี่มันรู้อ่ะมันวิ่งมาเลยอ่ะ
เอาข้างล่างข้างบน
พอตอนเราเดินมามันวิ่งมาเลยอ่ะ
ข้างล่างไหม ทำอะไรครับ
เอาหญ้าไปให้เป็ดที่บ้านกิน
โอ้เยอะไปไหมเนี่ย
<laughs>
เยอะไปไหม นี่ต้องตัวนี้ <laughs> ปากมาเหมือนอย่างเงี้ย ที่นี่ใช้คนละครึ่งได้ด้วยนะมาเลยรีบมาเลย เฮ้ยที่เนี่ยระหว่างกินข้าวเนี่ยล้างรถได้ด้วยนะนี่เพิ่งเห็นไม่งั้นเอารถล้างนะเนี่ยกินข้าวไปด้วยล้างรถไปด้วย
ใครว่างก็แวะมานะคะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนฝากไว้กับช่อง FATFat นะคะ ฝากติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เราไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย